เอียง
นี่นะคะเราร่วมกิจกรรมของช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะคะ ก็คือกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้น วันนี้มีของมาส่งนะคะ เราจะมาแกะดูว่าเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร อ่า
อืม
มี โอ้โห มี
เทสโตอัน
อยู่นิ่ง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 
มีอันนี้นะคะ ขนม ทวิสโก้ หนึ่งห่อ มี มียาของไมบาซินนะคะ หนึ่งห่อ เป็นมีน้ำยาบ้วนปาก ยาสีฟัน
มือมือ
ยา มีหน้ากากอนามัยด้วยนะคะนี่ หนึ่งเซต มีน้ำ โพคาริสวีท มีเจลล้างมือเด็ดต่อ มีสิงนะคะ
เบียร์ก็พอ
ยูสุเลมอนโซดาสิงนะคะ เดี๋ยวดูมีฮัลลาไหม มีฮัลลาไหมคะ ลองดูหน่อย มีค่ะ สเตรปซิล ลูกอม สเตรปซิล
ไม่มี
มียูโรเค้กนะคะ มีไหมฮัลลา
ไม่มี
สรุปอันนี้ไม่มีฮัลลานะคะ อิสลามกินไม่ได้นะคะ เอาไปให้คนอื่น มีน้ำปลาทิพรสขวด
ขวดเล็ก
ขวดเล็กนะคะ ไม่ได้เล็กมาก มีน้ำเปล่า น้ำดื่มวิตามินนะคะ
เครื่องดื่มวิตามิน
นี่ค่ะ
บี
อ่า มีน้ำ น้ำขวดอันนี้อีกหนึ่งขวดกลายเป็นสองขวด
ตั้งข้างล่างก่อนก็ได้นะทันนะ
มีโอเชียนสกิน ครีมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนี่ เดี๋ยวจะไปอ่านดู มีน้ำวิตามินอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ บู บีลูบลู นี่ ขนมปังโฮมี่ อ้าว มาอีกหนึ่งขวดนะคะ สามขวด อ่ะ มาอีกหนึ่งขวดค่ะ คือสี่ขวด อันนี้ไม่นับนะคะ อันนี้เป็น Fisherman Friend นะคะ สองห่อ สุดท้ายมาม่า
อารามมัน
มาม่า
มาม่า
อืม อันนี้ไม่ฮาลานะ ซัมยงลูกซุป ดูได้มีฮาลาไหม อันนี้มีฮาลานะคะ ฮาลาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า มีอีกอย่างหนึ่ง เพรียวพุดดิ้งนะคะ อันนี้มีฮาลาค่ะ อ่า ของที่ได้วันนี้ก็ เท่านี้ค่ะ แก้วนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ ได้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ